เงิน อยากได้งานดี
อืม
อยากสุขภาพแข็งแรง
ครับ
อยากได้ความรักดีๆทำยังไงพี่
ครับ ก็มาที่นี่
เหรอพาผมไปหน่อยได้ไหม
เชิญนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเจอกับเข้มมณฑลสุดหล่ออีกเช่นเคยนะจ๊ะซึ่งวันนี้เขาบอกว่าให้มาตามหาผู้ชายที่ชื่อชาเขาบอกหน้าตาล้อหล่อเขาจะพาผมไปพบกับเรื่องอะไรที่น่าสนใจที่วัดนุ่มกานนท์บ้าง วัยรุ่นก็เข้าวัดได้เชื่อดิ พี่ชาครับผม
ครับ
พี่ชาอยู่ไหน
อ่าอยู่ตรงนี้แหละครับ
เฮ้ยอุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มีของดีของอะไรพี่พี่มีคาถามี
อ๋อผม ไม่ครับผมแนะนำ ให้มาหาพ่อหายแนะนำเกี่ยวกับพ่อหายเกี่ยวแนะนำเกี่ยวกับพระที่เนี่ย
เหรอพี่
ขอยังไงองค์ไหนองค์ไหนถ้าเราไม่แนะนำเขาก็ไม่รู้
ถ้าผมอยากได้ เงิน อยากได้งานดี
อืม
อยากสุขภาพแข็งแรง
ครับ
อยากได้ความรักดีๆทำยังไงพี่
ครับ ก็มาที่นี่
เหรอพาผมไปหน่อยได้ไหม
เชิญนะครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่แบบเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่เขามาไหว้มีคนแบบได้ดังที่เขาขอบ้างไหม
มีเยอะเลยครับ
อย่างเช่น
ก็ อย่างพ่อหายก็โรคภัยไข้เจ็บ
อืม
เขาก็หายกัน
อ๋อถ้าเกิดสมมติหลวงพ่อหายคือโฟกัสเลยว่าเรื่องสุขภาพ
มันก็ได้หลายเรื่อง
เอาล่ะ
แต่เน้นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
คือเขาสำเร็จหลายคนคือหมอบางทีหมอบอกว่าไม่รอด
อืม
เขาก็บนเขาหายเขารอดกันคนที่ถวายพระนี่แหละ
อืมอืม
ต้องผ่าแล้ว
อ๋อ
ถวายพระเสร็จไม่ต้องผ่า
ไหนๆวันนี้มาเจอพี่ชาเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อของวัดนุ่มกัน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นผู้
อันนี้ผมล้อเล่นนะ
เป็นผู้บอกบุญ
เป็นผู้รู้
ผู้บอกบุญให้คนให้
มาบอกบุญ
ให้คนเขาให้คนเขารู้เขาได้ขอถูกอะไรถูกถ้าเราไม่บอกเขาก็
อ่า
ไหว้พระบนไม่รู้เรื่องอะไร
ก็ไม่รู้คืออ่ะหลวงพ่อหายคือเรื่องของสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจ็บป่วยอะไรมาหา
สุขภาพ อ่าครับ ครับ
มาบนมีเคสอื่นอีกไหมพี่
ก็มีครับเขาดูรายการช่องห้าอยู่เชียงใหม่นี่เขามาเขาเขามาเล่าให้ฟังนะ
อืม
เขานั่งเครื่องเลยนะ
อืม
อ่าผมแนะนำเขาบอกมาหาพ่อหาย ถามว่าพี่รู้จักไงบอกว่าอ๋อดูรายการช่องห้า เขาบอกรายการช่องห้าทุกทุกวันเสาร์
อ๋อ ครับ
เจ็ดโมงครึ่งเกือบสองโมงเช้าแล้วเขาบอกเขาเป็นมะเร็ง
อืม
ต้องทำมีมวลครั้งที่สามอีกห้าวันเนี่ยเขาบอกทรมานโอ้โหบอกปวดใจปวดร้อน
อืม
เขาบอกเขาก็ท้าพ่อหายเขาบนพ่อหายว่าถ้าเขาไม่ต้องอีกห้าวันไม่ต้องทำมีมวลครั้งที่สาม
อืม
เดี๋ยวจะนั่งเครื่องจากเชียงใหม่มาที่นี่
คือเขาอยู่เขาเขาขอที่นู่นเลยไม่ได้มาที่ด้วย
ดู ดูทีวีเสร็จพูดในทีวีเลยยกมือเลย
จริงเหรอพี่
เขาบอกพอวันที่ต้องมาทำมีมวลครั้งที่สามเขาไปนะ
อืม
พอถึงหมอหมอบอกอ้าวไปกินอะไรมาเนี่ยทำไมหมอไม่ต้องทำละเชื้อมะเร็งไม่มี
เอ้า
เขางงอ่ะ
พี่เออ
ถ้าครั้งที่หมอบอกว่าเดี๋ยวต้องทานครั้งที่สาม
อืม
แต่หมอบอกว่าไปกินยาอะไรมาเขาไม่ได้กินยาอะไร
อืม
หมอบอกว่าไม่ต้องทำแล้วนะเชื้อไม่มีแล้วโอ้โห
ไม่แล้วอย่างเงี้ยหมอเขารู้ไหมว่ามันเกิดจากสาเหตุเนี้ย
ไม่รู้
ก็หมอก็ไม่รู้
หมอเขาที่นี่ที่นี่ที่นี่หมอใหญ่ยังมีมาเลยที่ไม่เชื่อไม่เชื่อเมื่อหกปีที่แล้วเอาหกปีที่แล้วพอหายมาใหม่ๆเลย
แล้วหมอไม่งงเหรอพี่ อืม อืม
มันก็พูดยากนะ หมอใหญ่เลยนะก็ผมแนะนำเลยเขาไม่เชื่อ
อืม
มันรู้ตอนหลังว่าหายไปสองอาทิตย์เขามาเขาถามจำเขาได้ไหมบอกจำไม่ได้ครับเขาแนะนำเขาเป็นหมอใหญ่ อยู่ศิริราชเป็นโรคภูมิแพ้
อืม
เขาบอกเขาโดนพงทูบไม่ได้เขาไม่เชื่อเราเขาบอกเขาไม่เชื่อเพราะหายหรอก
อืม
นี่เขาเอาน้ำมนต์ไปขวดเดียว เขารักษาตัวเขาไม่หายนะ
อืม
เขากินน้ำมนต์หมดขวดกิน เขาหาย เขาต้องกลับมาแล้วขอแนะนำคนที่ศิริราชหนักๆให้มาหาพ่อหายที่หมอบอกไม่รอดไม่รอดน่ะ
อืม อืมอืม
ให้มาหาพ่อหายมนต์บานแล้วจะหายเรื่องจริงครับมันก็มีหลายอย่างไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บนะ
ครับ
ใครเป็นหนี้อยู่ใครเป็นหนี้เราอยู่อ่ะ
อ๋อ
ให้มาบอกพ่อหาย
ได้คืนเหรอพี่
เมื่อกี้เพิ่งแก้บนมาเมื่อกี้เมื่อกี้เอาน้ำมายี่สิบแพ็ค
จริงเหรอ เนี่ย ผมนี่นะเพื่อนยืมเงินไม่ใช้เงี้ย
แล้ว
มีอย่างนี้ได้ไหม
ให้พูดอย่างนี้นะ
ครับ
เรามองหน้าพ่อหาย
อืม
แล้วก็พูดในใจแหละหลวงพ่อหายกลับไปทวงหนี้ให้ลูกหน่อย
อื
คนเป็นหนี้เราชื่ออะไรนามสกุลอะไรแหมจำจำชื่อจำไม่ได้
ม จำชื่อ จำชื่อจริงไม่ได้ไปไหมจำชื่อเล่นอะ นึกนึกถึงหน้าเขา
ถ้าจำถ้าจำชื่อไม่ได้หลับตานึกหน้าคนเป็นหนี้เราทีละคนคนที่เป็นหนี้เท่าไหร่แล้วเป็นหนี้เท่าไหร่บอกด้วยนะแค่นี้ถ้าลูกกลับไปขอให้ได้หนี้คืนไม่ได้หมดได้ครึ่งมูก็เอาขอ
อืม ภายในกี่วันพี่อย่างนี้ต้องนี่ไหม
มันไม่รู้บางคนอาทิตย์เดียวก็ได้แล้ว
จริงป่ะ
บางคนกลับไปได้เลยก็มี
โหของผมเนี่ยนานมากเลย
ถ้าแล้วผมจะแนะนำนะถ้าลูกได้หนี้คืนแล้วเดี๋ยวลูกจะมาร่วมสร้างวิหาร
เรื่องอื่นๆดีไหมตัวอย่าง
คดีคดีฟาร์ม
ยังไงพี่
คือเรื่องเกี่ยวคดีฟาร์มเนี่ย
อืมอืม
ชื่อหลวงพ่อหาย หนักให้กลายเป็นเบา
อืม
อะไรที่มันหายถ้ามันจะเบาก็มันหายไปเลย
อืม
เนี่ย คดีฟาร์มเขามาขอเรื่องคดีฟาร์มคือให้มันให้มันแบบให้รอดไปอีกอีกเดือนนึงเนี่ย
อืม
ก็ได้ เขาให้ชนะฟาร์มแต่ผมถามว่าคุณผิดคุณถูกเขาบอกเขาถูกอ่ะขอถ้าเราทำดีสิ่งที่ถูกขอ
อืม
พระก็ต้องช่วย
อ่าทวงหนี้ไปแล้วเรื่องคดีความ
อืม โชคลาภ
เรื่อง เรื่องโชคเออโชคลาภเป็นไงพี่
มีครับ เด็กแถวนี้ผู้หญิงช่องแถวนี้เนี่ยเมื่อสักปีที่แล้วนี่
อืม
มันเข้ามานั่งอยู่เงี้ยแล้วผมก็เดินเข้ามาผมเห็นนั่งไหว้พระมาร้องไห้เลยนะ
อืม
ผมถามอีหนูเป็นอะไรลูก มันก็ไม่พูดมีอะไรเล่าให้ลุงฟังนะ
อืม
ถ้าลุงช่วยได้จะช่วยมันก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้หนูว่ามีลูกอ่อนอยู่ ตอนนี้ประมาณสักห้าเดือน
อืม
ผัวทิ้งแล้วผัวไปแล้ว
เอ้า
ก็ถามแล้วอยู่ที่ไหนหมดแถวเนี้ยทับอยู่ห้องเช่าตอนนี้อยู่คนเดียวผัวมันไปเหมือนแบบติดผู้หญิงนะ
อืม
หนูไม่มีนมให้ลูกกิน บอกหนูมีนมลูกกินผมบอกงี้ แล้วผมมีตังค์อยู่ห้าร้อย
อืม
ผมก็ให้ตังค์ไป ไอ้หนูเอ้ยเอ็งซื้อนมให้ลูกนะที่เหลือเอ็งซื้อเอ็งเอ็งเอ็งที่เหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้หวยออกอะ
อืม
เอ็งเก็บไว้สักร้อยเองนะเอ็งซื้อลอตเตอรี่แต่เอ็งขอพ่อหายก่อนนะเอ็งบอกพ่อหายนะว่าขอบารมีพ่อหายว่าตอนนี้เอ็งเป็นอะไรบอกหมดนะขอให้มีโชคมีลาภจะได้ซื้อนมซื้อให้ลูกกิน คือบอกให้หมดอะหัวทิ้งอะไรบอกหมดเลยนะคือพูดความจริงออกในใจอะ
อืม
เอ็งเขย่าซิมซีเลยพอมันเขย่าเสร็จมันให้ผมดูบอกไม่ต้องให้ลุงดู เอ็งซื้อเองคนเดียวลงไปซื้อเลยไม่ต้องบอกใครซื้อเองคนเดียวเลขของเองโชคของเองถ้าพ่อหายจะให้เอง ถ้าเขาช่วยไม่ตายเองเองซื้อคนเดียวแล้วซื้อใบเดียวพอไม่ต้องโลภพออีกวันมันมาหวยออกเสร็จอีกวันมันมา มันมาให้ผมพันหนึ่ง
เฮ้ยแต่เขาถูกกับพี่
ผมถามเองให้ลุงทำไมหนูให้คืนให้ลุงนะที่หนูลุงให้หนูทำไมเองได้เงินไหนมาลอตเตอรี่หนูไปซื้อหนูถูกมันถูกสามตัวนะ
จริงเหรอพี่
ถูกสามตัวล่างกี่พันมันสี่พันมั้งกี่พันใบเดียวนะ
อืม
โอ้มันดีใจมันอุ้มลูกมาด้วย
คุย ก็แสดงว่าว่าคนที่มาพึ่งบารมีหลวงพ่อหายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพคือเรื่องอะไรก็ได้ใช่ไหม
คือ แต่เน้นสุขภาพ
เน้นเน้นสุขภาพไว้ก่อนทีนี้พี่เห็นน้ำมนต์ตรงนี้คือถ้าเกิดเรามาขอพรหรือว่าเรามาบูชาท่านเนี่ยจะต้องเอาไปกินไหม
อ่า ครับ ต้องหยิบครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะ
อ๋อเหรอเพราะว่าคือน้ำมนต์เนี่ยผมเห็นหลายคนคือเขาจะต้อง
อ่ะเชิญนะอ่ะ
มาเอาจากหลวงพ่อหาย
อ่าที่บางคน
แล้วก็ไปให้คนกินใช่ไหม
บางคนเอาไม่ถูกมันก็ไม่หายแล้ว
อืม
เราก็ไม่ได้บอกท่านอ่า
อย่างเช่นตัวนี้คือจะมีเขียน
พระเขาจะจานไว้หยิบน้ำมนต์นะครับกี่ขวดก็ได้
ครับ
ขวดเดียวก็ได้
อืม
บางคนเอาขวดเดียวก็หายแล้ว
อืม
แต่ถ้าอยู่ไกลๆผมแนะนำให้วางอย่างนี้ อยู่ไกลๆเนาะนั่นน่ะคืออยู่ไกลเนาะเอาวางเลยเนี่ยนี่มันได้เยอะหน่อยอย่างเงี้ย
อืม
ประกบสองมือประกบไปนะ
อ๋ออืม
ให้โดนองค์ท่านนะ
อืมอืม
แล้วก็พูดแต่ถ้าเราเอาไม่เยอะอ่ะขวดเอาสองขวดอ่ะ แตะตรงไหนก็ได้นี่ก็ได้
แต่ตรงท่าน
แล้วก็พูดพูดในใจก็ได้นะหรือพูดดังๆคือพูดในใจก็ได้พูดว่าหลวงพ่อหาย ตอนเนี้ยตัวลูกใช้ตัวเองว่าลูกตอนเนี้ยตัวลูกกำลังไม่สบายตอนเนี้ยเจ็บป่วยเราเจ็บป่วยเป็นอะไรอยู่เป็นโรคอะไรบอกให้หมดเจ็บป่วยเป็นอะไรอยู่บอกให้หมด
อืม อืม
แล้วก็เน้นนะทั้งที่รู้แล้วไม่รู้ในร่างกาย
อืม
จะขอน้ำมนต์รักษาตัวให้หายหรือดีขึ้น
อืม
ถ้าลูกหายแล้วดีขึ้นแล้วเหมือนปกติแล้วไม่ต้องไปเจาะไม่ต้องไปผ่าแล้ว
อืม
ลูกจะแนะนำคนให้มาร่วมบุญรู้จักบารมีหลวงพ่อหายสาธุ
อืม
เพราะที่นี่มันมีบุญใหญ่เราอยู่คือสร้างวิหารพระนอนนะองค์ใหญ่ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าผมจะไปฝากคนอื่นเช่นผมเอามาแล้วผมอธิษฐาน
อันนี้อันนี้ตัวเรานะ
อ่ะสมมติตัวเราเสร็จแล้ว
อาเสร็จระวาง
ถ้าเราจะฝากคนอื่น
ฝากคุณหยิบไหม
หยิบใหม่
กี่คนดูสีอย่าให้เหมือนก็ได้หรือเหมือนก็ได้
อืมอืมเดี๋ยวงงใช่ไหม
แล้วก็แตะ
อืม
พูดในใจก็ได้หรือเสียงก็ได้หลวงพ่อหายลูกจะขอน้ำมนต์เอาไปฝาก
อืม
จะฝากใครก็แล้วแต่ให้บอกชื่อบอกนามสกุลไม่จำชื่อจริงไม่ได้
อืม
ถ้าจำชื่อไม่ได้นะ
อืม
หลับตานึกหน้าคนที่จะเอาไปฝาก
อืม
ทีละคน
อืม
คนเดียวก่อน เจ็บป่วยเป็นอะไรบอกให้หมดแล้วก็เน้นทั้งที่รู้แล้วไม่รู้ในร่างกายจะขอน้ำมนต์รักษาตัวเขาให้หายได้ดีขึ้น
อืม อืม
โอ้โหหยิบปากกาวันหยิบปากกาไม่จีเออเนี่ย
อ่าพี่
เขียนชื่อสมมุติสองขวดเนี่ยให้พ่อเขียนชื่อพ่อสองขวด
อืม
จะเอาให้แม่
อืม
ก็หยิบให้แม่
อธิษฐานใหม่
ครับอย่าบอกพร้อมกันหลวงพ่อหายลูกจะขอน้ำมนต์ไปให้พ่อปวดหัวขวดให้แม่ปวดท้องทีนี้สนุกแล้วครับไม่รู้คนไหนคนไหนเอาปวดหัวให้ปวดท้องกินก็ไม่หายสักที
อ๋ออืม จริงป่ะพี่
เจาะจงคนเจาะจงหลวงพ่อมีหลายคนเขาหยิบเขาหยิบไปเขาบอกหลายคนเลยไม่หาย
ทีเดียวไม่ได้
ต้องกลับมารอบสองเออหายหนักๆเขาจะบนบานกันเนาะทีนี้ เดินไม่ได้
อืม
ลุกไม่ได้หมอบอกไม่รอดแล้วเดี๋ยวต้องเจาะต้องผ่าอยู่ห้อง ไอ ซี ยู หนักๆถ้าเป็นเด็กน้อย
อืม
ฮีโร่ป่วยหนักผมแนะนำยกเขาเป็นลูกเลย หลวงพ่อหายลูกขอยกลูกชายลูกสาวคนเนี้ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรตอนนี้กี่ขวบคนเนี้ยป่วยหนักเนี่ยยกให้เป็นลูกพ่อหาย
อืม
ขอให้เอ็ดได้ตีได้
อืม
ถึงเรายกให้วัดอื่นแล้วอย่างพ่อโสธรพ่อวัดแหลมเนี่ย เรายกพ่อหายได้อีกองค์หนึ่งยังไงพ่อต้องรักษาลูกเพราะพระศักดิ์สิทธิ์นะสมัยก่อนก็พ่อหายพ่อบ้านแหลมพ่อโสธร
อืม
วัดขิง นี่หลวงพ่อหาย
อืม
ยังไงพ่อต้องรักษาลูกอยู่ที่ความเชื่อนะ
ครับ
ยกได้ก็ดี ยกเลยครับ รอดหายมาหลายคนแล้ว
อืม
พระบนบานท่านนะหลวงพ่อหายลูกจะบนบานด้วยมะพร้าวอ่อน กล้วยน้ำว้าไข่ไก่ต้มแล้วผมจะเน้นน้ำดื่มเนี้ยกดเล็กๆเพราะไอ้น้ำดื่มจะได้ทำเป็นน้ำมนต์รักษาคนต่อยอดให้เท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องให้รอดให้หายไม่ต้องเจาะไม่ต้องผ่าให้ฟื้นให้เหมือนปกติแล้วค่อยมาถวาย
อืม คือจะบอกว่าคือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้อะมาที่เนี่ยให้มาตามหาพี่ชา
มาได้ ไม่ต้องตามเดี๋ยวแนะนำผมอยู่ตลอด
บอกว่า <laughs> โอ้พี่ชามีปัญหาเรื่องนี้เรื่องนั้นพี่เรื่องความรักได้ไหม
ได้ พนอนครับ
อ๋อ
คนไหนไม่มีคู่จะรับขอพนอน
ให้ขอพระนอนเลยใช่ไหม
พอจะรับฟันธงเคยเคยมาฟันธงว่าคนไหนไม่มีคู่ขอให้ดีก็ได้ไปหลายคู่นะ
อื
หลายคนนะแล้วก็มีพ่อบรรทานนรสิงห์
ม ครับผม
ที่อาจารย์รับฟันธงมาหล่อไว้ ขอเรื่องความรองครอบครัว
แต่แต่ว่าต้องจำให้ได้นะว่าขอองค์ไหนเรื่องอะไรไว้ไม่งั้นเดี๋ยว
จำได้เอออ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ผมจะแนะนำเพราะเพราะผมจะแนะนำคนอยู่จะถามว่าเคยมาอย่างจะแนะนำที่องค์ถ้าเราไม่แนะนำก็ไหว้ก็ไม่ถูก
มาถวายไม่ถูก อืม อืมอืม
ก็ไม่รู้อะไรอะไร
อืม
เนี่ยผมจะแนะนำให้
อ่ะสำหรับคนที่มีปัญหาอย่างที่บอกไปฮะสุขภาพการเงินการงานความรักต่างๆที่มีปัญหา
ครับ อืม
มาวัดร่วมกันนนท์มาปรึกษาพี่ชาเดี๋ยวพี่ชาจะเล่าให้ฟังว่าเออถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้เราจะมากราบไหว้
ครับ ครับ ใช่
ขอหลวงพ่อองค์ไหนที่จะเหมาะสมกับแต่ละคนโอ้โหวันนี้เต็มที่เลยพี่
ใช่ใช่ ถ้าไม่แนะนำก็ไม่รู้
ครับผม
ขอก็ไม่ถูกก็ไม่หาย
ใช่
ปวดหัวไปขอยากินปวดท้องก็ไม่หาย มาเลยครับถ้าผมอยู่เลยแนะนำมาตลอด
<laughs> ครับ โอเควันนี้ขอบคุณพี่ชามากพี่ที่มาเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นประสบการณ์ดีๆแล้วก็เป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมด้วย
ครับ
ที่สนใจรีบมาวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครวันนี้พี่ชาขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ